ได้ยินว่ายังมีหินดำก้อนหนึ่งอยู่ทางตะวันตกของแม่น้ำไม่ไกลจากอโยชปุระ ครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยพระขีณาสพได้เสด็จมาทางอากาศแล้วลงมายังที่นั้น ประทับอยู่บนก้อนหินดำก้อนนั้น ตรัสทารุกขันธูปรมสูตรแก่พระภิกษุทั้งหลาย ตั้งแต่นั้นมา หินดำนั้นเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็กราบไหว้บูชาเป็นนิจตลอดมา และหินดำนั้นจึงได้ปรากฏชื่อว่าอาทรศิลา และชาวรัมมณประเทศเรียกว่าศิลาทิมิ ต่อมาพระราชาธิราชองค์หนึ่งในรัมมณประเทศได้นำหินดำนั้นไปแกะสลักเป็นพระพุทธรูปจำนวนห้าองค์ ครั้งเสร็จแล้ว องค์หนึ่งประดิษฐานอยู่ในมหานคร องค์หนึ่งอยู่ในรวปุระ องค์หนึ่งอยู่ในเมืองสุธรรม อีกสององค์อยู่ในรัมมณประเทศ และพระ